สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต1วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูยุวรีเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่อง การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว ความหมาย ร้อยแก้วตามพจนานุกรม หมายความว่า ความเรียงที่สละสลวย ไพเราะ ด้วยเสียงและความหมาย หรือหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นโดยไม่มีข้อบังคับ เช่น สัมผัส เอก โท คารุ ละหุ คณะ และอื่นๆ เป็นความเรียงที่เกลี้ยงเกลา สละสลวย ไพเราะ งดงาม ประหนึ่งการร้อยดวงแก้วที่แสนงามเข้าด้วยกัน ถึงแม้ว่าร้อยแก้วจะไม่บังคับว่าต้องใช้คำที่สัมผัสกัน แต่บางครั้งร้อยแก้วที่มีสัมผัส ซึ่งก็จะทำให้เกิดความไพเราะและแสดงถึงการเรียบเรียงร้อยแก้วนั้นอย่างพิถีพิถัน เช่น กรุงสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ ลู่ทาง เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย เป็นข้อความในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ใช้คำคล้องจองทำให้เกิดความไพเราะ รูปแบบของร้อยแก้ว แบ่งออกเป็น2ประเภท ดังนี้ค่ะ 1. บันเทิงคดี 2. สารคดี 1. บันเทิงคดี คือ งานเขียนที่แต่งขึ้นโดยจินตนาการมีความมุ่งหมายให้ผู้อ่านได้รับความบันเทิงเป็นสำคัญ แต่ก็อาจให้ความรู้ ความจรรโลงใจ คติ และแง่คิดต่างๆด้วย งานเขียนประเภทนี้ได้แก่ นิทาน เรื่องสั้น นวนิยาย บทละครพูด นิยายอิง พงศาวดาร ตำนานต่างๆ เป็นต้นค่ะ 2. สารคดี คืองานเขียนที่แต่งขึ้นจากข้อเท็จจริง เป็นงานเขียนที่มุ่งให้ความรู้และข้อเท็จจริงเป็นสำคัญ เช่น สารคดีเชิงท่องเที่ยว สารคดีเชิงชีวประวัติ รายงานการประชุม ความเรียง บทความ ตำราทางวิชาการ พงศาวดารกฎหมาย จดหมายเหตุ พระราชหัตถเลขา พระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เป็นต้น การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว เป็นการอ่านออกเสียงเหมือนเสียงพูดธรรมดา เพื่อรับสารจากเรื่องที่อ่านโดยมีหลักการอ่านดังนี้ 1. ศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจ เพื่อให้ทราบถึงสาระสำคัญของเรื่อง อารมณ์ และความรู้สึกที่ผู้เขียนตั้งใจจะสื่อให้ผู้อ่านทราบ แล้วแบ่งวรรคตอนในการอ่านให้ถูกต้อง ว่าตอนใดควรเว้นวรรคน้อย ตอนใดควรเว้นวรรคมาก 2. ศึกษาหลักการอ่านคำในภาษาไทยให้ถูกต้อง ตามอักขระวิธี การอ่านคำที่นิยมมาจากภาษาต่างประเทศ ต้องอ่านให้ถูกต้อง โดยยึดพจนานุกรม 3. ต้องมีสมาธิในการอ่าน คือ ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่อ่านผิด อ่านตก อ่านเติม หรืออ่านผิดบรรทัด ต้องควบคุมสายตาจากซ้ายไปขวา และย้อนกลับมาอีกบรรทัดหนึ่งอย่างว่องไวและแม่นยำ 4. อ่านด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ คือ การอ่านให้มีน้ำเสียงเหมือนเสียงพูด ไม่ดัดเสียง หรือใช้เสียงแหลมเกินไป เน้นเสียงหนักเบา สูง ต่ำ ให้เป็นไปตามธรรมชาติ โดยสอดคล้องกับเรื่องที่อ่าน 5. อ่านออกเสียงให้ดังพอประมาณ ไม่ตะโกนหรือเสียงแผ่วเกินไป หากอ่านเสียงดังผ่านไมโครโฟน ควรให้ปากห่างจากไมโครโฟนของแต่ละคน และระมัดระวังอย่าให้เสียงหายใจเข้าไมโครโฟน เพราะเสียงจะพร่าไม่น่าฟัง 6. อ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง เป็นการกำหนดการอ่านให้เหมาะสม ไม่อ่านเร็วหรือช้าเกินไป ต้องอ่านให้จบคำและจบความ ถ้าเป็นคำยาวหรือคำหลายพยางค์ ไม่ควรหยุดกลางคำ หรือตัดประโยคจนเสียความ 7. อ่านอย่างมีลีลาและอารมณ์ตามเนื้อเรื่องที่อ่าน คือ เน้นคำสำคัญและคำที่ต้องอ่านเพื่อให้เกิดภาพพจน์หรือจินตนาการ การเน้นควรเน้นเฉพาะคำ ไม่ใช่เน้นทั้งวรรคหรือเน้นทั้งประโยค เช่น แม่คือผู้ให้กำเนิดและผู้มีพระคุณต่อเรา เน้นคำว่าแม่เป็นต้นนะคะ 8. อ่านเครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้อง เช่น คำที่ใช้อักษรย่อ ต้องอ่านให้เต็มคำ ดังตัวอย่าง คณะกรรมการแม่บ้าน ทบ. จุด ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ต้องอ่านออกเสียงว่า สมาคมแม่บ้านกองทัพบก ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม 9. การผ่อนลมหายใจ เมื่ออ่านจบย่อหน้า หนึ่งหนึ่งนะคะ ควรผ่อนลมหายใจเล็กน้อย เมื่ออ่านย่อหน้าใหม่ จึงเน้นเสียงหรือทอดเสียง เพื่อดึงดูดความสนใจ จากนั้นก็อ่านตามปกติ ตามเนื้อหาที่อ่าน 10. การจับหนังสือ ควรวางหนังสือหรือบทอ่านบนฝ่ามือซ้าย ยกขึ้นให้ได้ระดับ ตามความเหมาะสม มือขวาคอยพลิกหนังสือหน้าถัดไปไม่ควรใช้นิ้วชี้ตามตัวหนังสือ เป็นอย่างไรบ้างคะ การอ่านบทร้อยแก้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูยุวรีมีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่อง การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว ลงในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย หน่วยที่ 17 ข้อที่ 1 หน้าที่ 108 และข้อ 3 หน้า 110 ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆนะคะ อย่าลืมเว้นระยะห่างและล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูยุวรีก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ